ผมครับชื่อนายประสงค์หอมสนิทนะครับ อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสิบห้า ตำบลดอนหยาง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับ หนึ่ง ไปดูผันสายผันที่ดกที่ดีที่สุด อยู่ตรงไหนก็ไปสืบถามดูถามเพื่อนถามอะไรว่าผันไหนดีที่เขาปลูกก่อน แล้วก็ ก็ไปจองตรงนั้นแหละ ขั้นที่สองนะครับวิธีที่สองเราก็ดูพื้นที่ของเรานะครับว่าเหมาะสมที่จะปลูกปาล์มหรือเปล่ามันก็มีที่เหมาะสมก็ไม่เหมาะสมคือว่าที่สูงกับที่ต่ำบางที ที่เป็นเนินสูงนะครับปาล์มก็อยู่ได้ให้ผลผลิตได้แต่ผลกำไร จะต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ต่ำๆผลกำไรจะมาก เพราะว่าหนึ่งปาล์มชอบน้ำ แต่ไม่ชอบน้ำแข็งน้ำขังนะครับชอบน้ำน้ำมาก ชอบแดดด้วย ใต้โคนนะขอให้มีน้ำแต่ บนยอดนะให้มีแดดเพราะว่าถ้าลดน้ำทำระบบน้ำได้อะดีมากแต่คงจะทำกันไม่ไหวเกษตรกรเรานี่เพราะว่าหนึ่งเป็นเกษตรกรรายเล็กๆไม่มี เงินที่จะมา ทำมากมายถึงขนาดที่จะต้องลงสปริงเกอร์หรือว่าทำระบบน้ำเหมือนกับทุเรียนอะไรต่ออะไรพันนี้ นะครับปาล์มนี่มันอยู่ได้เอากรเอากรทำเหมือนทุเรียนมันบังคับเราก็ทำได้นั่นแหละแต่นี่มันไม่บังคับ ถึงไม่ทำน้ำก็อยู่ได้แต่มันจะออกให้ผลผลิตนิดหน่อยนิดนึง การปลูกนี่ก็ทั้งราชการอะไรต่างๆเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็เขาก็มาแนะนำในหลักการของเขาละประมาณเก้าเมตร แต่ผมก็ปลูกเก้าเมตรแล้ว แต่ มันไปดีเอาตอนที่ไม่ค่อยมีหญ้าพอโตแต่ผลผลิตมันจะต่ำสักนิดนึงเพราะแดดมันไม่เข้าโคนได้มันไม่ทรงพันเนี้ยเนี่ยแดดแดดแดงแดงพันเนี้ย เนี่ยไหมบางทีมันจะทรงตามโคนตามอะไรตามแต่ตะวันจะไปพันไหนทีนี้การว่าทำไมตามเนี่ยรับแสงทุกต้น ถูกครับไม่ว่าอะไรรับแสงหมดทุกต้นแต่คุณสังเกตดูว่าพอตะวันเที่ยงเนี่ยจะรับแสงแสงแสงหมดทุกต้นยอดเนี่ยจะรับได้หมด แต่ใต้โขนมีไหมอ่ะ ใต้โขนจะไม่มีเพราะว่ามีพืชไอ้ตัวนู้นตัวนี้มาคุมความ ร่มเย็นให้มันแต่แดดไม่เข้าไม่ทำ ปฏิกิริยาของปุ๋ยไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีอุณหภูมิที่ราก ถ้าถ้าไปวางยอดอย่างเดียวแดดนะไม่ใช่ ไอ้นู่นมันปรุงอาหารไอ้นี่มันมันส่วนอีกส่วนหนึ่งผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไร เพียงแต่ประสบการณ์ว่าสังเกตว่าโอ้ ถ้าเราแต่งถาง ก็ขอแนะนำนะใครปลูก เก้าเม็ดไปแล้วที่ว่ามันงามจนไม่ค่อยมีแดดเนี่ยพยายามอย่าให้ถางมาก แต่แต่งถางอย่าให้มันซึมไงให้แดดเข้าโคนได้ ให้ทำปุ๋ยให้ให้ปรุงอาหารได้ดีเขาว่าเป็นผลกระทบไหมถ้าแต่งถางวันนั้นปาล์มจะขอเหลียวยอดแหลม ผมทำปาล์มมาสิบแปดปีแล้วไม่เห็นตรงไหนมันยอดแหลมเลย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยหรือว่าตรงไหนที่น้ำมันแช่ เป็นครับ นี่ก็สิบปีแล้วสิบเอ็ดปีแล้วห้าปี ก็ไม่เห็นเป็นไรตรงไหนยอดแหลมตรงไหนก็มันออกลูกดี ขั้นต่อไปก็พอปลูกเรียบร้อยแล้วก็ดูแลให้ทั่วถึงน้อยเพราะว่าเราเป็นเจ้าของ เพราะเราจะเอาผลผลิตจากเขา ก็ทำให้ดีตัดหญ้าตัดอะไรแต่งถางให้เรียบร้อย ใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอ อย่าไปปล่อยปละละเลยบางทีบางส่วนที่เข้าไปแล้วปีก็ยังไม่ได้แต่งถางอะไรลกอะไรต่ออะไรแบบนี้มันก็ มันก็ได้นั่นแหละแต่ มันระยะเวลามันนานสมมติว่าเราถ้าว่าเราทำปฏิบัติดีสองปีนี่เราก็ได้รับผลแถงได้รับ เงินแล้วค่าฉีดยาค่าตัดหญ้าได้บ้างแล้ว ค่าสองปีแล้ว พอสามปีก็เริ่มขยับขึ้นพอสี่ปีก็ได้แล้วเต็มที่แล้ว ห้าปีห้าปีก็ได้เยอะแล้วได้เต็มที่แล้ว ปาล์มเราก็ประมาณห้าปีขึ้นบนไปถึงสิบสองปีนะ กำลังดกทำได้ แบบดังใจเลย ถ้าสิบสามปีสิบสี่สิบห้าปีไปนู่นก็ เริ่มแล้วเริ่มจะลดน้อยลงแต่ นั่นแหละก็เป็นที่เราอีกใจถึงหรือเปล่า หนึ่งที่ว่าใจถึงหรือเปล่าก็หนึ่ง เมื่อก่อนเราเคยใส่ปุ๋ยต้นละสามกิโลหรือสี่กิโลปั๊บพอว่าห้าซื้อสิบกว่าปีขึ้นบนเนี่ยต้องการแล้วห้ากิโล ห้ากิโลต่อรอบต่อครั้งอ่ะใส่เดือนใส่ครั้งเนี่ยครั้งละห้ากิโลถ้าปาล์มสิบกว่าปีขึ้นบนแล้วอ่ะ นี่ปีก็ตกสิบห้าโลนะครับสิบห้าโลนี่ ก็ถ้าไหนราคาตอนปัจจุบันนี้ ทลายเดียวหรือทลายสองทลายมันก็คืนแล้วค่าบริหารต่างๆนะครับ เหลือนั่นเราก็กำไร เราเป็นเจ้าของสวนนะครับเกษตรกรเหล่านี้เราต้องพิจารณาดู ว่าอะไรควรจะลดต้นทุน เหมือนกับผมใส่ปุ๋ยมาก ผมก็ยอมรับว่าใส่ปุ๋ยมาก พอใส่ปุ๋ยมากแล้วเนี่ยการลดต้นทุนหรือว่า ต้นทุนมันต่ำลงก็หนึ่งพอใส่ปุ๋ยแล้วข้างโคนหญ้ามันจะตาย หญ้ามันจะตายหมดเราหนึ่งเราไม่ต้องจ้างตัดหญ้าโคนแล้ว ก็ประหยัดไป แล้วใส่ปุ๋ยมากปาล์มก็ดกให้เราอีก นะครับ ก็เป็นผลดีกับเรานะครับตอนตอนตอนที่ เราทำสวนปาล์มอยู่เราก็สังเกตดู ผมก็สังเกตดูโอ้เอาอย่างนี้ดีกว่าลดต้นทุนเราได้ผลผลิต ปีปีหนึ่งก็ทิ้งห่างเพื่อน สมมุติว่าเราลงทุนเนี่ยปาล์มเนี่ยธรรมดา มันจะ มันจะได้กำไรสามเท่า เราลงทุนไปแสนหนึ่งเราก็ต้องได้สามแสน ต่อปีนะครับไม่ใช่ว่า ปีหนึ่งอะเราลงทุนใส่ปุ๋ยใส่อะไรต่ออะไรไปแสนหนึ่งมันจะต้องกลับมาให้เราสามแสน นะครับแต่ผมของผมเนี่ยมากลับมาให้สี่ เพราะผมทำเอง ไม่ได้จ้าง จ้างบ้างก็น้อย แต่นี่ เพราะว่ามันตกไป ที่ราคามีราคาหน่อยหนึ่งแล้วร้อยไร่ผมก็แทงได้ประมาณสูงสุดก็ได้ประมาณหกสิบตัน หกสิบตันก็ในราคานี้ก็ มันก็ปาล์มนี่มันแทงได้สูงสุดก็ประมาณสี่เดือน สี่เดือนที่รับผลเต็มๆนะนอกนั้นก็เออ ยี่สิบสามสิบตันไปเรื่อยๆพอไปได้พอไปถึงหน้ามันนะเนี่ยเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยจะเริ่มแล้ว เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสี่เดือนนี่เราจะรับเต็มๆเลย พอไปนั้นก็จางเรื่อยจางเรื่อยจางเรื่อย พอหมดลูกก็เริ่มท้องอีก เริ่มท้องในคอ แต่นี้ปาล์มเนี่ยที่เราแถงก็ได้ทั้งปีเพราะว่าเออสิบต้นไอ้ต้นสองต้นนี่ไม่ออกสามต้นนี่ไม่ออกอีกเจ็ดต้นนั้นออกไปเพราะว่ามันไม่มีไอ้เจ็ดต้นนี่มันหมดไปอีกสามต้นเนี่ยก็ให้ผลผลิตเรา ก็เราได้กินทั้งปีแต่ว่ามากหรือน้อย อาจจะหมุนเวียนไป การใส่ปุ๋ยนี่ก็การผสมปุ๋ยการอะไรเนี่ย ลุงก็บอกไม่ได้นะ มามาดูกันเอาเอง มาดูที่สวนลุงถ้าใครจะหลุดนี่ใครอยากรวยก็มาที่ซื้อปุ๋ยที่ลุงได้เลย <laughs> ไม่ใช่ขายก็แนะนำไง แนะนำเขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยไม่ไม่เราไม่ได้ชวน แต่ถ้าใครจะอยากมีปาล์ม